สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ สำหรับวันนี้เป็นคลิปที่วันรวบรวมงานบุญทำบุญประจำปีของครอบครัวค่ะ ครอบครัวเราเรียกว่าครอบครัวศิลาชัยนะคะ เป็นนามสกุลของคุณตา คุณตาและคุณยายเสียชีวิตแล้วค่ะ ทุกปีญาติพี่น้องนะคะจะมารวมตัวกันที่บ้าน แล้วก็ทำบุญให้กับ ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ ส่วนครอบครัวของวันนะคะ กับแม่เราทำขนมจีนน้ำยาสองอย่าง เป็นน้ำยาหวาน สูตรโบราณ และน้ำยาผสมค่ะ ตอนเช้าเราก็มาซื้อของในตลาดสดบุรีรัมย์นะคะ นี่เป็นสำรับภัตตาหารค่ะ ก็จะมีการจัดเตรียมที่บ้านของงานนะคะ แล้วก็ที่บ้านของวันเองค่ะ แล้วก็เอาอาหารนะคะมารวมกันเพื่อถวายเพล วันที่เราทำบุญปีนี้คือวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
นี่นะคะ น้ำยาน้ำพริกค่ะ หรือเป็นน้ำยาหวานนะคะ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมและวิธีทำอีกครั้งนะคะ
น้ำยาน้ำพริกหรือน้ำยาหวานนะคะ จะเป็นสูตรน้ำยาโบราณของภาคอีสานค่ะ ส่วนผสมหลักๆนะคะก็คือหอมเจียวค่ะ พริกทอดนะคะ หมูสับ กะทิ พริกแกงค่ะ
เราก็ตั้งเตานะคะ ตอนนี้มืดก่อน มืดอยู่นะคะ น้ำยาเราจะทำพรุ่งนี้เช้าค่ะ เป็นน้ำยาน้ำพริก จริงๆแล้วมันชื่อว่าน้ำยาน้ำพริก แต่ว่ารสชาติมันหวานนะคะ เป็นสูตรน้ำยาโบราณค่ะ อันนี้วันไม่เคยทำนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแม่ ที่ตอนเด็กๆเราจะไปขายกับแม่นะคะ แม่จะเป็นคนทำน้ำยา วันจะมีหน้าที่นี่เลย คั่วถั่วดินค่ะ ถั่วลิสงนะคะ ให้หอม อ่ะลูก
อ้าวไม่มีที่ผัดเหรอ
โดยมี คั่วคั่วคั่วนานๆคั่วทีค่ะ
ทำแค่อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ นานๆคั่วทีลูก ไม่ต้องเมื่อยมือด้วย
ไม่
คั่วถั่วลิสงให้เหลืองหอมนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ บดถั่วลิสง ละเอียด ปานกลางนะคะ ไม่ถึงกับละเอียดเป็นผงหยาบๆค่ะ ตอนนี้เราก็คั่วมีลูกมือเยอะเลยค่ะวันนี้ คั่วถั่วลิสงพักไว้ให้เย็น เราจะเตรียมคั่วนะคะ ถั่วลิสงและถั่วเหลืองตอนกลางคืนค่ะ แล้วตอนเช้าเราก็จะมา บดแล้วก็เตรียมทำน้ำยาน้ำพริกนะคะ พรุ่งนี้เช้ามันก็ต้องตื่นประมาณตีสี่ไปตลาดสดตอนเช้าค่ะ เราก็ตามด้วย คั่วถั่วเหลืองผ่าซีกนะคะ ให้เหลืองหอมเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถั่วเหลืองผ่าซีกหลังจากคั่วแล้วนะคะ เราพักไว้ให้เย็นค่ะ แล้วใช้วิธีการนึ่งห่อด้วยผ้าขาวบางนึ่งให้สุกนะคะ หรือใช้วิธีการหุงให้ถั่วเหลืองสุก เป็น เนื้อละเอียดเนื้อสุกยุ่ยนะคะ แล้วก็เอามาบดเตรียมทำน้ำยาค่ะ ตอนนี้เราก็คั่วถั่วเหลืองก่อนนะคะ วันนี้ก็หลานๆสี่แสบอยู่ครบทุกคนค่ะ สภาพที่เห็นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆน้องๆจ๋า คั่วถั่วเหลืองให้หอม มีสีน้ำตาล แต่ไม่ถึงกับดำไหม้นะคะ นี่คือส่วนผสมของน้ำยาพริกนะคะ หรือน้ำยาหวานค่ะ และที่บ้านของเรานะคะ ก็ทำน้ำยากะทิอีกหนึ่งหม้อค่ะ เป็นเรียกว่าน้ำยาผสมสูตรกะทิของบุรีรัมย์นะคะ
โอเค น้ำยาสุดท้ายคือใส่กะทิสดนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ น้ำยา น้ำยาผสมใส่ทั้งกะทิใส่ทั้งปลาร้าค่ะ บ้านนี้กินแบบนี้นะจ๊ะ เราก็ทำแบบที่เราชอบค่ะ <laughs> ลูกชิ้น เยอะมาก นี่ค่ะ รอให้กะทิปุดปุดเดือดปุดปุดก็เสร็จนะคะ น้ำยาสองอย่างค่ะวันนี้
ทำไมวะ
ซองเปล่าเยอะ
ไม่ต้องใส่ด้วย
ซองอยู่ที่พี่เยอะเลยพี่ซื้อมาน่ะ ใครไปเอามาจากไหนอีกอะ
ทิปซื้อ
เออ รอมันให้โอ๊ตไปซื้อมาใหม่ เข้าด้วยค่ะ
ต้องแต่งตัวอยู่ไม่มา ไม่แล้วไอ้ทิปก็ไม่ส่งตามมา
อันนี้เป็นน้องชายคนเล็กนะคะ เจ้าของร้านตัดผมค่ะ
ตัวใหญ่กว่าเขาเอาไปสอง
โอ้โหพระอะไรฉัน
เจ็ด ของไว้ให้
อืม
โอ้น่ะที่ไหนมา
ตายไปแล้ว
ยังค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเลข คลิปที่ อ่ะมือนิ่งๆมือนิ่งๆเขา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
สาธุภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะปะภัตตานิ
มะตะภัตตานิ
สัพปริวารานิ
สัพปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อมหากันเจวะ
อมหากันเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทินันจะ
อาทินันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
กาลกตานัง
กาลตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทั้งบริวารเหล่านี้
ทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
เทอญ
สาธุ ท่าน
ยกข้าวก่อนยกข้าวประเคนก่อน
มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักขายะ ติสรเนนะ
ก็ปีไม่รู้เลยกัน แปด สองสามสี่ห้า
ทางครอบครัวของวันนะคะก็ได้กล้วยของพี่จำนงที่ส่งมาจากนครสวรรค์ ขอบคุณพี่จำนงมากๆค่ะทำบุญปีละครั้งแบบนี้ก็เป็นการรวมญาตินะคะซึ่งญาติญาติก็จะกระจายแยกย้ายกันไปทำงานในต่างจังหวัดหลายๆจังหวัดค่ะก็จะมาพบกันครั้งหนึ่งที่นี่นะคะก็ ปีนี้เป็นปีแรกค่ะที่วันได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวแบบนี้อบอุ่นและมีความสุขมากๆค่ะ
นี่น้ำอยู่โน่นข้างหลัง
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้เอาสบายนี่เอา
เป็นโรคไปเลย
อันนี้เค้กโมปีโลกนี้สระบุรี
นครสวรรค์ค่ะ
โอ้ มีอะไรคนสวรรค์นี่ เตรียมน้ำใบหยาดน้ำ
เอฟ ซี จ้ะ
พุทธเจ้าพุทธจังหวัด
หนูได้กินไหมเพราะว่า พี่ให้เอาพี่ให้มาสองกล่องแม่หนูถือไว้หนึ่งแป๊บแม่หนูเปิดปั๊บหยุดไม่ได้หมดเลย
รวมกันแต่ละชุดละชุดได้
ถึง ครบรอบ บุญ เรียกชื่อเอา
ยังเขาต้องสวดก่อน
เรียกเรียกชื่อเอาเด้อทีนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโช
ยกมือพนมรับ
อาทินานิกา นลปันตเจปตาทิเนภวตุสัพพ
เลือกใคร
ได้
เออถูกแล้วเดี๋ยวลูกหลานที่เท่าไหร่นะ
เอาเรียกเรียกลูกหลานรอเลย แก๊ปเรียกลูกหลานรอ เห็นค่ะเห็นหมด นี่กล้องถืออยู่ เดี๋ยวรอหลานค่ะ อันนี้ลูกรุ่นลูกไปก่อนค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ นั่นแนะนะเออน้อยถอดแมสแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้
ได้ได้ได้รอบหน้ารอบ
อะค่ะ เอาเรียกหลานมาเลย เรียกหลานมา
มาเดี๋ยวหลานทุกคนไป
ตรงนี้ถ่ายรูปกดได้ทุกครั้งรัวๆเลย ไม่ต้องกดปุ่มแดง มา
แหกออกนี่มันหมด เข้ามาเข้ามา มึงต้องไปหลังแล้วมึงอยู่
โอ้หาไปหมดเลย
ไอ้ไอ้แฟนแฟนเอาไปมาจะได้เห็นหน้า
ได้บ้านเลย
เอาบ้างนี่ไหนลูกก็ทำไป
โอ้โหนั่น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 
ยกมือ
นี่ได้ไปโอ้ เตี้ยเลย
มีหลังมีหลัง
เห็นหน้าพี่แก้มเลยเห็นหลังแม่หนูก็ได้เออเข้าบ้านกินหลังแม่
เห็นไหมเห็นไหม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เห็นหมดไหม
เห็นหมดเลย
ไม่ต้องนะเอารวมๆเลยเอา
เย่เย่เย่
mini heart mini heart ข้างหน้าไม่รู้จักเว้ย
รัวๆเลยโอเคเฮ้ยมึงถ่ายนานเลยว่ะ
เอ้า ก็รัวๆไง
มึงตื่นยังอ่ะ ถ่ายคนนิ่งเกิน
เสร็จยัง พอยัง
จบงานทำบุญประจำปีของครอบครัวในครึ่งวันของวันที่ สิบแปด นะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่รับชม ให้กำลังใจมาดามบ้านนาสวีเดนด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เที่ยงวันคลิปออกอากาศสดค่ะ สวัสดีค่ะ